สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ ข้อที่ 1 การเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทย นอกจากอารยธรรมอินเดียและจีนที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยแล้ว ยังมีวัฒนธรรมของชาวตะวันตก ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก เมื่อชาวตะวันตกเดินทางเข้ามาสู่ดินแดนไทย ได้นำเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยอย่างเช่นการนำเครื่องใช้จากตะวันตกเข้ามา ภาษา การศึกษา อาหาร เสื้อผ้า การแต่งกาย ตลอดจนศาสนาและความเชื่อ ส่งผลให้วัฒนธรรมตะวันตกได้แพร่เข้ามาในสังคมไทย ทำให้ไทยได้เรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตก และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตจนถึงปัจจุบัน มาดูความรู้เพิ่มเติมนะครับ ชาติตะวันตกเนี่ยชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายในประเทศไทยก็คือประเทศโปรตุเกส ตามด้วยสเปน ฮอลันดา อังกฤษ และก็ฝรั่งเศส ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่ 2 กันนะครับ เรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบัน การเข้ามาของชาติตะวันตกเนี่ยส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านศาสนา เนื่องจากสังคมไทยให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ด้วย ซึ่งเป็นผลให้สังคมไทยเนี่ย มีการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันของใครครับเป็นวันประสูติของพระเยซู ซึ่งชาวคริสต์ในวันนี้เขาจะมีการดื่มกินเพื่อเฉลิมฉลองประดับไฟต้นคริสต์มาส นักเรียนเคยเห็นและรู้จักต้นคริสต์มาสกันนะครับมีการร้องเพลงและก็มอบของขวัญให้กันและกัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อและวันสำคัญที่ชาวตะวันตกมีการเฉลิมฉลองที่แพร่หลายในสังคมไทยด้วย อีกเช่นวันครับวันฮาโลวีนเป็นวันที่เท่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นวันที่ชาติตะวันตกเนี่ยนิยมแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจและพาเพื่อนไปเฉลิมฉลองกัน โดยในวันฮาโลวีนนี้นะครับจะมีการประดับแสงไฟต่างๆให้คล้ายกับเมืองภูตผีปีศาจโดยเอาฟักทองมาแกะสลักเป็นรูปหน้าผีแล้วก็อาจจะใส่ หลอดไฟเข้าไปในฟักทองนะครับเนี่ยที่เราเคยเห็นกัน อีกวันนึงคือวันวาเลนไทน์ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หรือวันแห่งความรักเป็นวันที่รำลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์ผู้อุทิศตนเพื่อความรักอันบริสุทธิ์จึงถือเอาวันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักผู้คนจะแสดงความรักต่อกันและให้ของขวัญแทนความรักและปรารถนาดีต่อกัน 2 ด้านภาษาปัจจุบันภาษาอังกฤษเนี่ยมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสารและเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้เป็นสากลดังนั้นคนไทยต้องเรียนรู้และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารให้ถูกต้อง นอกจากนี้คำบางคำในภาษาอังกฤษเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ร่วมกับภาษาไทยอย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์ ไอศกรีมอินเทอร์เน็ตฟุตบอลและคำอื่นๆอีกมากมายเป็นต้นนะครับในภาพจะเป็นภาพคอมพิวเตอร์ไอศกรีมแล้วก็นะเด็กเล่นฟุตบอลนะครับ 3 ด้านสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมปัจจุบันคนไทยเนี่ยนิยมสร้างที่อยู่อาศัยเป็นตึกแบบชาติตะวันตก แล้วก็มีการสร้างอาคารสูงในเมืองใหญ่เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยในบริเวณเมืองเพิ่มขึ้นในภาพก็จะเป็นภาพอาคารสูงที่สร้างขึ้นโดยรับวัฒนธรรมมาจากชาติตะวันตกนอกจากนี้ยังมีการนำเครื่องดนตรี เพลง เครื่องดนตรีอาจจะเป็นเช่นเปียโนกีตาร์ไวโอลิน เข้ามาใช้ในการบรรเลงเพลงแล้วก็ฝึกเต้นรำตามจังหวะต่างๆแบบชาวตะวันตก รวมถึงการเต้นบัลเล่ต์และการฟังเพลงสากลด้วยในภาพก็จะเป็นภาพไวโอลินกีตาร์แล้วก็นักเต้นบัลเล่ต์นะครับสำหรับวรรณกรรมและนิทานที่สำคัญเช่นโรมิโอกับจูเลียตนิทานอีสปเช่นสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7หนูน้อยหมวกแดงภาพแรกก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องโรมิโอ กับจูเลียตภาพทางซ้ายมือก็เรื่องของสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7ภาพทางขวามือก็ภาพเรื่องของหนูน้อยหมวกแดงนะครับ 4ด้านการแต่งกายการแต่งกายของคนไทยในอดีตเนี่ยผู้หญิงไทยจะนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าถุงคาดผ้าแถบผู้ชายนุ่งกางเกงขากว้างคาดเอวด้วยผ้าขาวม้าเมื่ออารยธรรมตะวันตกเข้ามาส่งผลให้การแต่งกายเปลี่ยนแปลงไปเช่นผู้หญิงจะสวมกระโปรงหรือกางเกงสวมเสื้อตามสมัยนิยมผู้ชายสวมกางเกงถ้าไปงานพิธีการเนี่ยผู้หญิงจะสวมถุงน่องผู้ชายจะใส่สูทผูกเนคไทนะครับในภาพข้างล่างก็เป็นการแต่งกายของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ตามแบบตะวันตก 5 ด้านอาหาร อาหารของชาติตะวันตกเนี่ยได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน อาหารที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมรับประทานอย่างเช่นพิซซ่า สเต็ก สลัด ขนมปัง สปาเกตตี้ แฮมเบอร์เกอร์ โดนัท เค้ก ไส้กรอกเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการใช้ช้อนส้อมและมีดเป็นอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารอีกด้วยภาพทางซ้ายมือก็คือภาพอาหารนะครับ ของ ชาวตะวันตก ภาพทางขวามือก็เป็นการใช้ช้อนส้อมและมีด ในการรับประทานอาหารนะครับ 6 ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่นการนำโทรศัพท์นะครับมาใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในภาพก็เป็นการพูดคุยโทรศัพท์กันนะครับ การนำโทรทัศน์มาใช้เพื่อดูข่าวสารต่างๆทำให้มีความรู้เท่าทันคนอื่นในภาพก็ดูเรื่องข่าวสารกันนะครับ ต่อไปการนำรถยนต์มาใช้เพื่อเดินทางไปในที่ต่างๆ ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางเห็นไหมครับตามภาพนะครับ ต่อไปการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการทำงาน ทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นก็ดูตามภาพเลยนะครับ ต่อไปนอกจากวัฒนธรรมตะวันตกแล้ว สังคมไทยเนี่ยยังรับวัฒนธรรมเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียด้วยที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมเกาหลีและญี่ปุ่น เรารับอะไรมาบ้างครับด้านภาษา ดนตรี การแต่งกาย อาหาร ภาพยนตร์เกาหลีภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับอิทธิพลวัฒนธรรม ต่างชาติเนี่ยมีอิทธิพลต่อสังคมไทย วัฒนธรรมเหล่านี้มีทั้งส่วนที่ดีและส่วนไม่ดีส่วนดีก็คืออะไรครับทำให้สังคมไทยเนี่ยมีความเป็นสากลและทันสมัยมากขึ้น และส่วนที่ไม่ดีอย่างเช่น การแต่งกายของสตรีและเยาวชนเลียนแบบตะวันตกเกาหลีญี่ปุ่น ที่เน้นเรือนร่าง กระโปรงหรือกางเกงที่สั้นมาก ซึ่งขัดต่อวัฒนธรรมไทยก็ตามภาพเลยนะครับ ทางขวามือภาพแรกนะครับ ต่อไปการแต่งกายด้วยชุดสูทสากลที่ไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศเมืองร้อน ต่อไปการตัดผมทรงต่างๆ การทำสีผมบางอย่างไม่เข้ากับวัฒนธรรมไทยตามภาพด้านขวามือเลยนะครับ ทำผมหลากหลายสีเลยนะครับนักเรียน ต่อไปการรับประทานอาหารแบบตะวันตกมากๆเนี่ยมีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ต่อไปการรับเทคโนโลยีต่างๆทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยเพราะเทคโนโลยีเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ต่อไปการนิยมในดนตรีและนาฏศิลป์ตามแบบตะวันตกทำให้ละเลยดนตรีไทย นาฏศิลป์ไทย ภาพยนตร์ไทย และการแต่งกายแบบไทย ซึ่งอาจจะสูญหายไปในที่สุดนะครับ 2. ผลกระทบของวัฒนธรรมต่างชาติต่อสังคมไทย ข้อที่ 1 ผลต่อเศรษฐกิจความนิยมในวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยและวัฒนธรรมต่างชาติอื่นเป็นผลให้คนไทยเนี่ยต้องสูญเสียเงินตราต่างประเทศในการใช้ผลผลิตจากต่างประเทศเช่นภาพยนตร์ เครื่องสำอางเครื่องแต่งกายเครื่องประดับซึ่งส่วนใหญ่จะมีราคาแพงนะครับทำให้สูญเสียเงินตราต่างประเทศอย่างฟุ่มเฟือยข้อที่ 2 ผลต่อสังคมไทยนะปัจจุบันเยาวชนไทยและชาวไทยในเมืองใหญ่นิยมที่จะประพฤติตนตามแบบตะวันตกเช่นการแยกจากครอบครัวมาอยู่ตามลำพัง ทำให้ละเลยพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ นิยมความเป็นปัจเจกชน หรือมุ่งพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและสะสมวัตถุเพื่อแสดงความมีฐานะทางสังคมทำให้ละเลยวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่เนี่ยจึงต่างคนต่างอยู่ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขาดจิตสาธารณะ และต่างเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมสรุปนะครับอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติทำให้สังคมไทยมีความเป็นสากลและทันสมัยมากขึ้นการรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตควรคำนึงถึงความเหมาะสมกับสังคมไทยด้วย เราจึงควรเลือกนะครับรับวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับใช้ให้เหมาะสมและช่วยกันรักษาวัฒนธรรมไทยที่ดีงามไว้เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ในความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนเมื่อได้ฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติไปแล้วนักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจ ให้ดูคลิปการสอนย้อนหลังได้วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ นะครับ ในภาคเรียนที่ 2 สวัสดีครับบ๊ายบาย